ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สตีฟ นิโคลชี้ชัดเหตุผลที่จะทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ สตีฟ นิโคลตำนานแบ็คขวาลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความคิดเห็นว่าเหตุผลที่พลพรรคหงส์แดงมีโอกาสคว้าแชมป์ในปีนี้ เนื่องจาก 2 คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพลาดทำแต้มหล่นเพิ่มอีก นิโคซึ่งปัจจุบันรับบทนักวิเคราะห์กล่าวผ่าน ESPN สื่อกีฬาชั้นนำว่า ผมจะบอกว่ามั่นใจมากในการที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ เหตุผลส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะอาร์เซนอลและแมนซิตี้จะพลาดกันเอง ลิเวอร์พูลมีคะแนนนำอาร์เซนอล 9 แต้มและนำแมนซิตี้ 5 แต้ม และมีโอกาสที่ทั้งทีมจะทำพลาดอีก และยิ่งทั้งสองทีมสะดุดบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งไล่ตามยากขึ้นเท่านั้น หากอาร์เซนอลแพ้ในเกมต่อไป และลิเวอร์พูลชนะพวกเขาจะตามหลัง 12 แต้ม พวกคุณคิดจริงๆไหมว่าลิเวอร์พูลจะแพ้ติดกัน 4 เกม และทีมคู่แข่งต้องเอาชนะทั้งหมด แต่ในทางตรงข้ามทีมคู่แข่งจะชนะทุกเกมที่เหลือหรือไม่ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมมองไปที่ลิเวอร์พูลว่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ ปัจจุบันลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เนอร์ สล็อตโค้ชชาวดัตช์กำลังทำผลงานยอดเยี่ยมด้วยการรั้งจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทัวร์ลงแน่ อดีตหอกหยันโมซาลาห์ไม่ใช่ระดับโลก ทรอยดีนี่อดีตกองหน้าประสบการณ์สูงออกโรงหยันโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงสตาร์ดังหงแดงลิเวอร์พูลไม่ใช่นักเตะระดับโลก แม้จะยิงประตูได้เยอะ แต่ยังห่างชั้นกับแข้งเวิลด์คลาสอีกหลายคน โมซาลาห์ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตำแหน่งเดอะเรดไปเรียบร้อยแล้วหลังตะบันประตูไปถึง 221 ลูก และแอสซิสต์ 99 ครั้งจากการลงสนาม 366 แมตช์นับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 บังโบซึ่งคว้าแชมป์มากมายกับลิเวอร์พูลรวมทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังคงรักษามาตรฐานการเล่นชั้นยอดเอาไว้ได้ในฤดูกาลนี้โดยการซัดไปแล้ว 10 ประตูจากการลงสนาม 17 แมตช์ในทุกรายการในยุคกุนซืออาร์เนอร์ สล็อต อย่างไรก็ตามดีนี่ซึ่งปัจจุบันหันมาทำงานเป็นนักวิเคราะห์เกมเผยตนไม่เคยเชื่อว่าซาลาห์เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ผมคิดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เก่งมากๆ เขามีส่วนสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลและพวกเขาไม่ควรปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ สัญญากำลังจะหมด แต่ผมเข้าใจเรื่องโครงสร้างด้านการเงินกับสิ่งที่พวกเขาพยายามรักษา ผมโต้เถียงมาตลอดเรื่องที่ผมคิดว่าเขาไม่ใช่นักเตะระดับโลก แต่เรื่องการเป็นนักเตะระดับโลกในความคิดของผมมันแตกต่างออกไป สิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับนักเตะระดับโลกก็คือ ผมอยากให้ลูกๆของผมเล่นเหมือนกับนักเตะคนนั้นไหม นั่นแหละผู้เล่นระดับโลกสำหรับผม ถ้าถามผมว่าอยากให้ลูกๆของผมเป็นกองหน้าคนไหน ผมจะบอกว่าผมอยากให้พวกเขาคอยจับตาดูสิ่งที่วินิซิอุส จูเนียร์ทำ เพราะมันแตกต่างกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แต่หลายๆประตูที่ซาลาห์ทำได้ต้องบอกว่ามันน่าเหลือเชื่อมากๆ เขามีประสิทธิภาพสูง แต่นั่นมันแค่ความเห็นของผม บางทีโมซาลาห์อาจสวนกลับมาว่าทรอยคือใครวะ และมันเป็นเรื่องที่ยุติธรรมสำหรับผม แต่ก็อย่างที่บอกนี่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผม ดีนี่กล่าวทิ้งท้าย ทางนี้ซาลาห์ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลเป็นรองเพียงเอียนรัช 339 ประตู และโรเจอร์ฮันต์ 263 ประตู ในหน้าประวัติศาสตร์ 132 ปีของสโมสร โดยปัจจุบันเขาซัดในเกมลีกไปแล้ว 163 ประตู อินเตอร์เล็งยืมเคียซ่าจากหงส์มกราคมนี้ อินเตอร์มิลานสนใจคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาเลียนของลิเวอร์พูลไปร่วมทีม ด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้ เคียซ่าแทบไม่ได้ลงสนามให้ลิเวอร์พูลหลังย้ายมาจากยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยมีปัญหาเดิมกับสภาพความฟิตที่ไม่เต็มร้อย เหมือนเช่นช่วงท้ายก่อนออกจากรังม้าลาย ด้วยปัญหาสภาพร่างกายดังกล่าวทำให้ยูเวนตุสเลือกปล่อยออกจากทีมด้วยค่าตัวเพียง 12 ล้านยูโร แทนที่จะมอบสัญญาใหม่ให้ ตุตโตสปอร์ตสื่อในอิตาลีรายงานว่าจูเซปเป้ มารอตตาประธานสโมสรอินเตอร์มิลานให้ความสนใจและไฟเขียวให้ทีมเดินหน้าดึงเคียซ่ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือนในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ นอกจากอินเตอร์มิลานแล้วโรม่าและเอซีมิลานก็แอบเหล่เคียซ่าเช่นกัน ขณะที่การปล่อยตัวอดีตแข้งฟิออเรนติน่าออกจากทีมก็อาจจะเป็นผลดีต่อลิเวอร์พูลซึ่งปัจจุบันแบกรับค่าเหนื่อยนักเตะอยู่ที่ 7.5 ล้านยูโรต่อฤดูกาล เพียสชี้ชัดลิเวอร์พูลต้องระวังเรื่องต่อสัญญา 3 แข้งหลัก เจมส์ เพียสนักข่าวคนดังจาก The Athletic สื่อชั้นนำแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องเจอสถานการณ์ที่กดดันเรื่องเวลาบีบคั้นในการขยายสัญญากับ 3 นักเตะอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เพียสกล่าวว่าบางครั้งเรื่องราวเหล่านี้อาจถูกเผยแพร่ในสื่อได้ แต่สำหรับลิเวอร์พูลและ 3 สตาร์ตัวเก่งของพวกเขานั้น เป็นการยากที่จะตัดสินว่าฝั่งไหนมีปัญหากันแน่ทำไมสัญญาใหม่จึงยังไม่คืบหน้า เมื่อคุณไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บนโต๊ะ และอะไรถูกเรียกร้องบ้าง เมื่อดูเผินๆเคสของควอนซาห์ถือเป็นการตกลงที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา เพราะเขายังเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลชัดเจนว่าต้องการจะพิสูจน์ตัวเองกับทีมต่อไปส่วนกรณีของซาร่า ฟานไดค์และอเล็กซานเดอร์ โนนั้นซับซ้อนกว่า ผมมองว่ายิ่งมีความชัดเจนเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ไม่ว่าผู้เล่นเหล่านั้นจะอยู่หรือไป มันจะมีผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งที่ลิเวอร์พูลและสิ่งที่ต้องทำในตลาดซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์หน้า สิ่งสำคัญอีกเรื่องคืออิบราฮิมาโคนาเต้ซึ่งมีสัญญาจนถึงปี 2026 และการเจรจาอยู่ระหว่างดำเนินการและผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาใดๆ เขามีความสุขและตั้งรกรากที่ลิเวอร์พูลได้แล้ว เขาจะอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งในแอนฟิลด์ ผมมองว่าในวัย 25 ปีจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเขากับทีมอย่างแน่นอน เพียสกล่าวทิ้งท้าย สื่อฮอลแลนด์ยกย่องอดีตแข้งลิเวอร์พูลโชว์ภาวะผู้นำที่อาแจ็กซ์เลนตินกูไดผู้สื่อข่าวท้องถิ่นได้ออกมาเปิดเผยถึงอิทธิพลของจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่มีต่อบรรดานักเตะของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งต้นสังกัดปัจจุบันของเจ้าตัวในเวลานี้โดยได้เล่าถึงพฤติกรรมหลายอย่างที่น่ายกย่องว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนอกสนามซึ่งมันรวมกับการเซ็นสัญญาของเขาด้วยเขามีความสำคัญมากมันมีความสำคัญในการพัฒนาอาแจ็กซ์ให้กลับไปสู่การเป็นทีมที่มีวัฒนธรรมกีฬาชั้นนำโดยมีไลฟ์สไตล์แบบฟุตบอลซึ่งสิ่งที่ดูซานทาดิตอดีตกัปตันทีมอาแจ็กซ์พยายามทำที่อาแจ็กซ์มานานเพื่อปกป้องวัฒนธรรมนั้นมันคือสิ่งเดียวที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกำลังทำอยู่ในตอนนี้ คุณสังเกตได้ว่ามันส่งผลต่อทีมผมได้พูดคุยกับผู้เล่นหลายคนซึ่งพวกเขาบอกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเข้ามาหาผมเขาเดินไปที่สระว่ายน้ำหลังจบเกมและถามว่าคุณจะมาด้วยกันไหมซึ่งตอนนี้พวกเขาทำแบบนั้นกันทุกเกม สาวหน้าก็กลับมาเต็มอีกครั้งเคียนฟิตจิมยังบอกด้วยว่าเฮนเดอร์สันเข้ามาหาเขาประมาณเที่ยงคืนและบอกว่าจะไปเดอะโทคอมสนามซ้อมและสปอร์ตคอมเพล็กซ์ของอาแจ็กซ์ กลายเป็นว่าตอนนี้เฮนเดอร์สันมีกุญแจของเดอะโทคอมแล้วเขาเปิดประตูและลงไปแช่ในสระจากนั้นไบรอันบ๊อบบี้ยูริบัสและฟิตจิมก็จะไปกับเขา นั่นเป็นปฏิกิริยาที่ดีที่มีผู้เล่นให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูร่างกายมากขึ้นใช้ชีวิตเพื่อกีฬามากขึ้นและความเป็นมืออาชีพก็พัฒนาขึ้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้อาแจ็กซ์ก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้กูได้กล่าว 4 สตาร์ทีมชาติอังกฤษที่ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนการมาของโทมัส ทูเคิล 1 มอร์แกน โรเจอร์ แอสตันวิลล่า ดาวยิงวัย 22 ปีทำไป 3 ประตูและ 2 แอสซิสต์จากการลงสนาม 15 เกมรวมทุกรายการให้วิลล่า และโรเจอร์ถือเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่แฟนบอลสิงโตคำราม พยายามเรียกร้องให้คาสลีย์ไปติดทีมเพื่อลงเล่นใน 2 เกมข้างหน้านี้ โรเจอร์เป็นกองหน้าเบอร์ 9 ธรรมชาติที่รูปร่างใหญ่แข็งแกร่งและหาโอกาสยิงได้เป็นอย่างดี และถึงแม้ผลงานการทำประตูยังไม่มีความสม่ำเสมอนัก แต่เขาก็มีศักยภาพมากพอในการก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในอนาคตหลังจากหมดยุคเคน โรเจอร์กล่าวว่าผมแค่พยายามผลักดันตัวเองทุกวันและดูว่าผมจะไปถึงระดับใหม่ๆได้อย่างไร ผมอาจจะแปลกใจเล็กน้อยในบางครั้งในฤดูกาลนี้ว่าตัวเองทำได้ดีแค่ไหน แต่เชื่อในตัวเองมาโดยตลอดว่าผมสามารถมาถึงระดับนี้และรักษาผลงานไว้ได้ 2. เคอร์ติส โจน ลิเวอร์พูล โจนอยู่ในทีมชุดแรกของลิเวอร์พูลมานานแล้ว แต่มันก็ค่อนข้างน่าเหลือเชื่อที่มิดฟิลด์วัย 23 ปี ซึ่งลงเล่นให้พลพรรคหงส์แดงไปเกือบ 150 นัด ยังไม่ได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เลย แม้แต่เกมเดียว คาสลีย์เคยร่วมงานกับโจนมาในทีมชุด U21 และบอกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่เคยร่วมงานด้วย ซึ่งแน่นอนว่าอีก 2 เกมดาวเตะจากลิเวอร์พูลจะได้รับประโยชน์จากการที่ไรซ์และคอบบี้ไมนูไม่สามารถลงสนามได้ โจนส์กล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่ผมพูดมาสักระยะแล้ว ผมไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว พวกคุณก็รู้ว่าผมมีประสบการณ์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเกมพรีเมียร์ลีก ผมตั้งตารอคอยจะทำผลงานให้ดีกับทีมชาติ 3. ลูอิส ฮอล นิวคาสเซิล อังกฤษมีปัญหาในการเติมตำแหน่งแบ็กซ้ายมายาวนาน โดยนักเตะอย่างลุคชอและเบนชิเวลต่างมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังรบกวน และสำหรับฮอลในวัยเพียง 20 ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ ฮอลซึ่งเป็นคนที่ทูเคิลส่งประเดิมสนามในวัยเพียง 17 ปี สมัยทำงานร่วมกันที่เชลซีกล่าวว่า ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายอะไรหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมรู้สึกว่าการเล่นของตัวเองแตกต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง ทูเคิลเป็นคนดีมากๆ เขาให้โอกาสผมประเดิมสนาม และถ้าไม่มีสิ่งนั้นมันคงไม่ทำให้ผมมีความมั่นใจ เมื่อตอนที่ผมยังเด็ก ผมรู้สึกแปลกนิดหน่อยที่ถูกเรียกตัวเพราะขาดแบ็กซ้ายในทีม 4 อังเคลโกเมส ลิว โกเมสทำผลงานโดดเด่นกับลิวมาตลอด และเป็นคีย์แมนช่วยอังกฤษชุด U21 ภายใต้การนำของคาสลีย์คว้าแชมป์ยูโรเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่มันน่าสนใจที่จะดูว่าทูเคิลจะมองว่าดาวเตะวัย 24 ปีอยู่ในแผนการของเขาสำหรับอนาคตหรือไม่ คาสลีย์เคยกล่าวว่าโกเมสเล่นฟุตบอลด้วยเทคนิคมากกว่าสภาพร่างกายของเขา และทูเคิลชื่นชอบฟุตบอลที่เข้มงวดและเป็นระบบ ซึ่งกองกลางลิวอาจเป็นคนที่มีงานต้องทำมากกว่าคนอื่นเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ